สวัสดีค่ะ แอดหวานค่ะ ก็ episode นี้นะคะ มาต่อตอนที่ สี่สิบสาม ของเรื่องมังกรผู้พิชิตหงส์คู่บัลลังก์ค่ะ ก็นางเอกของเรานะคะ หวังฉวนก็พูดต่อค่ะว่านางอ่ะเคารพหวังซูนะคะ พี่ชายของนางที่เต็มไปด้วยวิญญาณแห่งการแสวงหาแล้วก็ค้นหาตัวเองในอดีตนะคะ ถึงแม้ว่าหวังซูตอนนั้นจะอายุยังน้อย แต่ก็มีความเข้มแข็ง และตอนนี้นะคะ ท่านก็ยังมีหน้าที่ของครอบครัวและหน้าที่ของประเทศชาติ ท่านแม่เคยพูดไว้ว่าไม่เป็นไร ไม่สำคัญที่หวังซูจะเป็นอะไร แต่ตราบใดที่หวังซูตั้งใจทำ มันก็จะสำเร็จ หวังฉวนพูดให้หวังซูเกิดความมั่นใจ และเธอเชื่อว่าปัญหาน้ำท่วม หวังซูสามารถจะแก้ปัญหาได้ ไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าใด หวังฉวนนางจะเตรียมเหล้ารอไว้ในเมืองหลวง และรอหวังชูกลับมา ต่อมาค่ะ เมื่อหวังฉวนนะคะรู้ว่าซูจินเอ๋อเนี่ยไม่สามารถจะไปพบกับเฮ่อหลานเจิ้นพร้อมนางได้ หวังฉวนก็เลยให้คนไปแจ้งแก่เฮ่อหลานเจิ้นว่าขอเปลี่ยนสถานที่นัดพบเป็นจวนอ๋องเจี้ยเสีย ก็หรือจวนตระกูลหวังนั่นเองนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่แม่ค่ะ แม่ของหวังเฉียน ป้าหวังนะคะ พอรู้ว่าหวังฉวนนางเอกเนี่ยต้องออกไปข้างนอกจวน ก็เห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะให้ลูกสาวเผด็จศึกเสี่ยวฉี ป้าหวังรีบบอกให้หวังเฉียนเตรียมตัวให้พร้อม ยังไงก็ต้องให้สำเร็จคืนนี้ ไม่งั้นคงไม่มีโอกาสแล้ว หากราชโองการมาในวันพรุ่งนี้ จากนั้นภาพตัดมาที่เฮ่อหลานเจิ้นค่ะ ที่เดินทางมาถึงจวนอ๋องเจี้ยเฉียแล้ว หวังซูแล้วก็หวังฉวนให้การต้อนรับ เฮ่อหลานเจิ้นพยายามจะอยู่กับหวังฉวนนางเอกตามลำพัง ดังนั้นเขาจึงขอให้หวังฉวนพาเขาเดินทัวร์รอบๆจวน เมื่ออยู่กันตามลำพัง เฮ่อหลานเจิ้นก็ถามหวังฉวนว่า หวังฉวนรู้เรื่องราวชีวิตในอดีตของเสี่ยวฉีหรือไม่ หวังฉวนพูดขึ้นว่า นางเป็นภรรยาของเสี่ยวฉี ดังนั้นข้าย่อมรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสามี รู้เรื่องเกี่ยวกับอดีตของเสี่ยวฉี เฮ่อหลานเจิ้นจึงเปลี่ยนคำถามเป็น หวังฉวนเติบโตขึ้นมาในวังหลวงใช่ไหม โดยเฮ่อหลานเจิ้นพูดนะคะ โดยการเรียกหวังฉวนว่าอาอู เจ้าเติบโตในวังหลวงใช่ไหมอาอู หวังฉวนรู้สึกโกรธเล็กน้อย แล้วก็พูดเหินห่างกับเฮ่อหลานเจิ้น ว่าอาอูนี้มีเฉพาะคนสนิทเท่านั้น คนในครอบครัวเท่านั้นถึงจะเรียกได้ แต่เฮ่อหลานเจิ้นก็พูดขึ้นว่า เขาแค่อยากรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทของหวังฉวนทั้งวันเท่านั้นเองสำหรับวันนี้ เฉพาะวันนี้เท่านั้นขอเรียกว่าอาอู หรือว่าขอแค่ครึ่งวันก็ได้ จากนั้นเฮ่อหลานเจิ้นก็พูดถึงฮุยโจวนะคะ ฮุยโจวก็คือเมืองที่เขาได้พบกับนางเอกเป็นครั้งแรกค่ะ ก็คือเฮ่อหลานเจิ้นนะคะ ก็พยายามจะชวนหวังฉวนคุยด้วย แต่ดูหวังฉวนนะคะ ก็จะรำคาญรำคาญเฮ่อหลานเจิ้น แต่โชคดีค่ะที่พ่อบ้านนะคะ หวังอันมาเชิญเฮ่อหลานเจิ้นและหวังฉวนเข้าไปในงานเลี้ยงเพื่อทานอาหารกัน มีการร่ายรำได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว จากนั้นภาพตัดมาในงานเลี้ยงที่หวังซูจัดต้อนรับเฮ่อหลานเจิ้น ต่อมาหวังซูก็เรียกหญิงสาวสวยๆออกมาหลายคน ยืนเรียงอยู่ตรงหน้าของเฮ่อหลานเจิ้น หวังซูขอให้เฮ่อ ขอให้เฮ่อหลานเจิ้นเนี่ยเลือกนะคะ สาวงามกลับไปหูหลานได้ตามชอบใจเลย ขอเพียงแค่อย่านำหวังเฉียนไปหูหลาน แต่เฮ่อหลานเจิ้นไม่เลือกค่ะ แต่กลับขอให้หวังฉวนร่ายรำให้เขาหนึ่งเพลง หวังซูได้ยินก็โกรธมาก แต่หวังฉวนค่ะ ก็ทำเพื่อหวังเฉียนนะคะ หวังฉวนจึงยอมตกลงตามคำขอของเฮ่อหลานเจิ้น เฮ่อหลานเจิ้นมีความสุขที่เห็นว่าหวังฉวนร่ายรำให้เขา เฮ่อหลานเจิ้นจึงลุกขึ้นมาร่ายรำกับหวังฉวนด้วย อ่า ก็ถ้าฉากเต้นรำนี้นะคะ ถ้าฉากนี้เสี่ยวฉีเห็นเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าเฮ่อหลานเจิ้นน่ะคงถูกเสี่ยวฉีฆ่าแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าหึงค่ะ ก็ต่อนะคะ หวังฉวนค่ะถามเฮ่อหลานเจิ้นว่า เฮ่อหลานเจิ้นมาคราวนี้ มาด้วยความจริงใจใช่ไหม เฮ่อหลานเจิ้นตอบว่าเขามีความจริงใจให้กับหวังฉวนเสมอ จากนั้นนะคะ เมื่อการเต้นรำจบลง เฮ่อหลานเจิ้นก็กลับค่ะ แล้วก็นั่งยิ้ม ในระหว่างที่นั่งอยู่บนรถม้า เฮ่อหลานเจิ้นใจอ่อน แล้วก็พูดกับหูเย่ฉีคนสนิทว่า เขาจะเลือกผู้หญิงคนอื่น ไปให้แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องของเขาแทนหวังเฉียน จากนั้นภาพตัดมาที่ป้าหวังแล้วก็หวังเฉียนค่ะ ตอนนี้แอบเข้ามาถึงที่ที่เสี่ยวฉีใช้ทำงานในจวน ป้าหวังเดินมาที่ด้านหน้าเพื่อมาล่อให้ทหารยามออกไป โดยการที่นางแกล้งทำเป็นหกล้ม และให้ทหารยามช่วยพานางไปด้านนอก เปิดโอกาสให้หวังเฉียนหลบเข้าไปในห้องพักของเสี่ยวฉี หวังฉวนใส่ยาปลุกกำหนัดที่เซี่ยว่านหลูให้มาในน้ำชาของเสี่ยวฉี จากนั้นหวังเฉียนก็รอเสี่ยวฉีอยู่ในห้องเป็นเวลานาน พอตกกลางคืน เสี่ยวฉีกลับมายังที่พัก เขาได้พบกับท่านหมอหลวงเซิน เสี่ยวฉีจึงพาท่านหมอหลวงมาคุยเป็นการส่วนตัวในห้องพักของเสี่ยวฉี ที่ตอนนี้หวังเฉียนไปแอบหลบอยู่ด้านหลังโต๊ะภายในห้องนั่นเอง เสี่ยวฉีถามท่านหมอหลวงเซินว่าร่างกายของหวังฉวนมีการพัฒนาดีขึ้นหลังจากดื่มยามาเป็นเวลานาน ท่านหมอเซินก็ถอนหายใจแล้วก็รู้สึกเสียดายที่ช่วยอะไรไม่ได้มาก ท่านหมอพูดว่าหวังฉวนยังคงมีโรคที่เป็นสาเหตุอยู่ในร่างกาย แต่ท่านหมอบอกเขารู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เสี่ยวฉีทำเพื่อหวังฉวน หวังเฉียนที่นอนแอบอยู่ในห้องได้ยินทุกอย่างที่หมอเซินพูดกับเสี่ยวฉี แล้วก็รู้ความจริงเรื่องที่ร่างกายของ หวังฉวนไม่สามารถจะตั้งครรภ์ได้ และเสี่ยวฉี จึงต้องให้หวังฉวนดื่มยากันตั้งครรภ์ไว้ตลอดเพื่อสุขภาพที่ดีของหวังฉวน ท่านหมอพูดให้กำลังใจเสี่ยวฉีต่อว่า ท่านหมอจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อหาตัวยามารักษาหวังฉวน หลังจากการพูดคุย เสี่ยวฉีก็ดื่มน้ำชาที่มียาของหวังเฉียนเข้าไป เมื่อท่านหมอไปแล้วเพียงชั่วเวลาชั่วครู่ฤทธิ์ยาก็ออก เสี่ยวฉีรู้สึกร้อนมาก เสี่ยวฉีจึงถอดเข็มขัดและปลดเสื้อผ้าให้หลวมๆ หวังเฉียนรีบออกมาจากที่ซ่อนแล้วก็เข้าไปกอดนัวๆกับเสี่ยวฉีจากทางด้านหลัง เสี่ยวฉี หัน ดึงเอาหวังเฉียนมาจูบแล้วก็กอดเพราะคิดว่าเป็นหวังฉวนภรรยาของเขา แต่แล้วก็นัวๆไปได้แป๊บเดียวนะคะ เสี่ยวฉีค่ะก็จำได้ว่าคนที่เขากอดจูบอยู่ตอนนี้ก็คือหวังเฉียนนะคะ ไม่ใช่หวังฉวนภรรยาของเขา เขาจึงรีบไล่ให้หวังเฉียนออกไปจากห้องเขาเดี๋ยวนี้ เสี่ยวฉีพูดว่าเขาเห็นว่าหวังเฉียนเป็นญาติเป็นคนในตระกูลหวัง ข้าจะถือว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้น หวังเฉียนยืนมองเสี่ยวฉีด้วยความขมขื่นที่ไม่โดนนะคะ ก็ไม่ได้เป็นเมียน้อยของเสี่ยวฉี เสี่ยวฉีไม่หลงไม่มีใจให้หวังเฉียน เมื่อหวังเฉียนเห็นว่าเสี่ยวฉีนิ่ง หวังเฉียนจึงตัดสินใจจะต้องประกาศให้โลกรู้ ให้ทุกคนเข้าใจผิดว่านางกับเสี่ยวฉีมีอะไรกันแล้ว หวังเฉียนวิ่งออกจากห้องแล้วก็ตะโกนร้องดังๆบอกถูกล่วงเกินจะฆ่าตัวตาย แล้วนางก็วิ่งตรงไปที่สระน้ำกระโดดลงน้ำไป บอกนางจะฆ่าตัวตาย ในเวลาเดียวกันนั้น หวังฉวนนางเอกของเราค่ะก็เดินทางกลับมาถึงจวนพอดี คนรับใช้ภายในจวนต่างก็รีบมารายงาน และขอให้หวังฉวนรีบไปช่วยชีวิตหวังเฉียน หวังฉวนรีบไปที่สระน้ำทันที ป้าหวังค่ะ เมื่อเห็นหลง เมื่อเห็นหวังฉวน ก็บ่นโวยวายทันทีว่าเสี่ยวฉีมีอะไรกับหวังเฉียน หวังฉวนนางเอกของเราตกใจค่ะ แต่ก็สงบสติอารมณ์นะคะ หวังฉวนสั่งให้ทุกคนในบ้านเนี่ยกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ และให้คนนะคะไปตามหมอมาดูอาการของหวังเฉียน จากนั้นก็ส่งคนให้ไปแจ้งเสี่ยวฉีว่าขอให้ลงมาที่นี่หน่อยนะคะ ดังนั้นคนรับใช้จึงรีบแยกย้ายกันไปค่ะ สำหรับพ่อบ้านที่ไปตามเสี่ยวฉีนั้น พอเปิดประตูห้องของเสี่ยวฉีก็เห็นว่าห้องเต็มไปด้วยเลือดที่ไหลออกมาจากข้อมือของเสี่ยวฉีที่เป็นบาดแผลยาวเลยนะคะ เพื่อให้เสี่ยวฉีเนี่ยปาดเองค่ะ เพื่อให้พิษของยาปลุกกำหนัดเนี่ยออกมานะคะ จบแล้วค่ะตอนที่ สี่สิบสาม โอ้โห สองแม่ลูกนี่สุดยอดนะคะ กำลังก่อเรื่องเลย เข้มข้นมากๆค่ะ เดี๋ยวมาต่อตอนที่ สี่สิบสี่ นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ